โอเคไหม ดีเนาะ เลิศตรงไหนแหละ ก็จะ
แพม
อีบ้า นี่แกทำอะไรของแก ฉันจะแจ้งตำรวจมาลากคอพวกแกเลย
ดีแจ้งเลยถ้าตำรวจมาฉันจะได้แจ้งข้อหาที่แกทำร้ายมิตาอยากจะรู้ว่าแกจะหนีความผิดไปได้อีกนานแค่ไหนอีแพม
แกพูดอะไรฉันไม่เห็นรู้เรื่องเลย
เมื่อก่อนฉันเคยสงสารแกนะแพม ที่พยายามทำทุกอย่างเพื่อให้ชีวิตตัวเองดีขึ้น แต่ฉันไม่คิดว่าแกจะใช้วิธีสกปรกสกปรกทำกับคนที่แกเรียกว่าเพื่อนในเต็มปากแบบเนี้ย
เรื่องที่แกไปนอนกับผู้ชายคนอื่นน่ะเหรอ โอ๊ยมันช่วยไม่ได้อะนะก็แกเนี่ยอยากจะเสนอตัวไปเองนี่ฉันไม่ได้ทำอะไรสักหน่อย
นั่นไงแกรู้ได้ไงว่ามิตาจะพูดอะไร คนเลวๆแบบแกมันต้องกระชากหน้ากากออกมาให้สังคมเขาได้รู้ว่าแกไม่ได้ดีอย่างที่ใครๆเขาคิด
อีนะนี่ปากดี นี่ปากดีนะ ไม่ไม่เรื่องของคุณไม่ต้องยุ่งออกไปอีบ้า นะอีนะ
แกจำไว้นะแพมคำว่าเพื่อนเขาไม่ได้มีไว้ให้ทำร้ายกันและถ้าฉันกับแกเป็นเพื่อนกันไม่ได้ก็เหลือแค่คำว่าศัตรูและฉันจะไม่ยอมให้ศัตรูทำร้ายฉันฝ่ายเดียวแน่
นี่ หยุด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 ให้หยุดหยุดแก นี่คุณสองคนจะมาทำแบบนี้ไม่ได้นะ ข้าวของเสียหายไปเท่าไหร่รู้บ้างไหม
ใช่ค่ะ โอ๊ยดูสิคะดูชุดน้องแพมสิคะเป็นชุดหนูเองค่ะคุณพี่ค่ะจัดการนางสองตัวนี้เลยนะคะหนูไม่ยอมค่ะ